ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มารับซื้อผลผลิตโกโก้ผลสุกสายพันธุ์ IM1 ที่สวนของคุณสมปองคุณสุมาลีพิมประพัฒน์ที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทและตอนนี้ผมยืนอยู่กับเจ้าของสวนนะครับคุณสมปองพินประพัฒน์นะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
อยากจะให้ คุณสมปองลองบอกสิว่าในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ IM1 ที่เราปลูกกันเนี่ยแล้วผลผลิตที่ออกมาเป็นแบบนี้ผลใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกดีใจไหมที่ว่าปลูกแล้วเนี่ยมันได้ผลผลิตแบบนี้และบริษัทเรารับซื้อแบบนี้และเริ่มปลูกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะตอนนี้ คุณสมปองแนะนำตัวเลยครับ
ครับผมก็สมปองนะครับพิมพพัฒน์ก็เจ้าของสวนของโกโก้ IM1 สวนนี้นะครับ ก็อยากจะ เล่าประสบการณ์ในการปลูกโกโก้ IM1 นะครับ ก็ปลูกง่ายครับขั้นตอนเบื้องต้นก็ปลูกง่าย เราเตรียมดินพื้นที่อาจจะเป็นที่ราบนิดหน่อย แต่ก็โกโก้ของเรา IM1 เนี่ยเป็นโกโก้ที่ทนแล้งแล้วก็ โตไวนะครับการดูแลก็ไม่มีอะไรมาก
อ่าฮะ
ก็แค่เรา ให้น้ำอาจจะใส่ปุ๋ยพวก ไอ้ เนี่ยไอ้ขี้วัวฮอร์โมนไอ้ฮอร์โมนก็
ฮอร์โมน อ่า ทางใบบ้าง
ทางใบบ้างนะ
อ่า
หลักๆเราจะไปเน้นอินทรีย์นะครับ เรื่องของขี้วัวขี้ไก่ แล้วก็ช่วงหลังมาที่มันเริ่มติดผลผลิตก็อาจจะมีเป็นปุ๋ยของไอ้
อ๋อปลูกช่วง
ก็เป็นอินทรีย์นะครับ ก็เป็นอินทรีย์
อ๋อใช้ปุ๋ยตัวนี้
เหมือนกันครับที่ช่วย
อายุได้เริ่มได้เกือบ2
ก็
ปี
ครับ ก็เพิ่งมา
ที่จะติดดอกออกผล
เริ่มให้ผลให้ใส่ปุ๋ยตัวนี้เพิ่ม ก็รู้สึกว่าก็ผลผลิตก็จะ
อ๋อ ได้ผลแบบนี้เลยผลใหญ่อย่างนี้เลย
ได้ผลแบบนี้เลยครับ ก็
ครับ
ถือว่าเป็น น่าภูมิใจนะครับสำหรับโกโก้ IM1 เพราะว่าอย่างน้อยเรามีอาชีพที่ ผมวางไว้ก็อาจจะเป็นอาชีพที่ ยึดเป็นอาชีพหลักนะครับ
อ่า
เพราะว่ามีรายได้เกือบ
ครับ
ทุก2 อาทิตย์ตอนนี้ก็เริ่มเก็บผลผลิตอย่างที่เห็นครับ
อ่า
ก็อย่างน้อย2 อาทิตย์เราก็จะได้ประมาณนี้ช่วงเริ่มติดนะครับ
ครับครับเก็บทุก2
ครับ
อาทิตย์แล้วทุก2 สัปดาห์เราเก็บครั้งหนึ่ง
ครับผม
ครับแล้วตอนนี้คุณสมปองปลูกไว้กี่ไร่ครับในพื้นที่นี้
ตอนนี้ของเราปลูกไว้5 ไร่ครับ ก็จำนวนที่เหลืออยู่ก็ประมาณ770 ต้นก็อาจจะ
อ่า
ก็
ครับ
ตายไปบ้างประมาณ
อ่า
20 ต้น ตั้งแต่
อ่า
เริ่มปลูกนะครับ
ตั้งแต่เริ่มปลูก
ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ รอดสูงนะครับปลูกง่าย
อ่า มีตายน้อยตายน้อยโกโก้สายพันธุ์ IM1 ตายน้อย
ครับตายน้อย
ประมาณ5 ไร่5 ไร่ก็จริงๆแล้วไร่ละ170ต้นนี่มันประมาณ850
ครับผม
แต่สมปองปลูกไว้ประมาณตอนนั้นที่ผมเอามาเพิ่มเอามาซ่อมด้วยก็ประมาณ800นะประมาณนี้เนาะแล้วเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าโกโก้สายพันธุ์ IM1 ตรงนี้ผลจะใหญ่นะครับสวนของคุณสมปองคุณสุมาลีพิมประพัฒน์ที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทคุณสมปองปลูกไว้ตั้งแต่ปลายปี 6 6 61
61ครับเดือนกรกฎาคม61ก็
ปลายปี 61 ครับ
ตอนนี้ก็2 ปีเกือบ5 เดือนแล้ว
2 ปีเกือบ5
นะครับ
เดือน
5 เดือน
แล้วเก็บผลผลิตเกือบทุก2 สัปดาห์เก็บครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
แต่นี่ คุณสมปองที่ ทำไมจะต้องมาปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 เห็นว่าทำงานบริษัทอยู่ทั้งสองคนเลยทั้งสามีภรรยา แล้วคิดว่าในงานที่ทำอยู่นั้นมันเป็นอย่างไร แล้วทำไมจึงหันมาปลูกโกโก้พืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่
ก็ อันดับแรก <laughs> ก็เราก็เริ่มมีอายุนะครับในการทำงานอายุเริ่มมากขึ้นก็มองหา
ครับ
อยากจะหาอาชีพที่มันรองรับเราช่วงที่เราอายุมากขึ้นหรือว่าเกษียณงานมาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ผมก็ได้ศึกษาเรื่องของ โกโก้ไอวันก่อนที่จะได้ ปลูกนะครับก็การศึกษาว่า เป็นยังไงบ้างกับ
ครับ
การต้องการตลาด
ครับ
แล้วก็ นำเข้าเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็รู้เบื้องต้นทีแรกครับก็ได้มาเจอท่านดรแกได้แนะนำเพิ่มเติมแล้วก็ศึกษาร่วมกันมานะครับก็ได้มีการมารับซื้อแล้วก็ที่ผมศึกษาติดตามตลอดก็มีเรื่องของบริษัท
ครับ
มีบริษัทที่ชัดเจนนะครับมีโรงผลิต
ครับ
มีโรงงานแล้วสร้างโรงงานเรียบร้อยครับมาร์คลินช็อกโกแลตแล้วก็มี
มีโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลต อ่าฮะ
ทำสัญญากับลูกค้าต่างประเทศนะที่ศึกษาก็ติดตามมาตลอดนี้ก็เพิ่มความมั่นใจให้ผมแล้วก็แนวโน้มก็อยากจะขยายเพิ่มนะครับอยากจะขยายเพิ่มแต่เรื่องด้วยเวลา
ครับ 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 อ่าฮะ
ของผมยังเรื่องของติดกับงานด้วยนะแต่ก็ปูทางไว้แล้วก็อาจจะต้อง
ครับ
ขยายเพิ่มเพื่อเป็นอาชีพ รองรับเราเมื่อเกษียณงานมาแล้วนะครับ
อ๋อ
ถือว่ามีรายได้ ทุกเดือนนะครับตลอดปีนะครับก็มองแล้วตอนนี้เก็บทุกรุ่นรุ่นใหม่มันก็เริ่มติดออกมาเสริม
อ่าฮะ
นะครับผมมองแล้วว่า เป็นอาชีพที่มั่นคงได้
ครับ
อาชีพหนึ่งครับสำหรับโกโก้ IM1 นะครับ
ครับผมก็เหตุผลที่คุณสมปองได้มาหันมาปลูกโกโก้ก็เพราะว่าทำงานประจำอยู่ก็คือทำงานบริษัททั้งสองสามีภรรยา
ครับผม
นะครับแล้วก็ทำประจำอยู่รู้สึกว่าทำมานานแล้วก็คิดว่าอยากจะเกษียณอายุราชการตัวเองก็คือลาออกก่อนที่จะ
early ก่อน
early ก่อน
ครับ
มีโครงการว่าจะ early แล้วโกโก้ที่ปลูกอยู่นี่2 ปี 5 เดือนประมาณนี้แล้วรายได้เริ่มมีทุกเดือนแล้ว อนาคตข้างหน้าที่คุณสมปองเลยมองไว้ว่าอาจจะปลูกเพิ่มและอนาคตข้างหน้า คิดว่าจะลาออกจาก early ออกมาไหมครับจากงานบริษัท
ออกครับยังไงก็ออก <laughs> รอผลผลิตมันได้เกือบ
<laughs> ออก
เต็มที่เพราะตอนนี้ก็อยู่ในช่วง2 ปีกว่าตามที่ศึกษากับท่านดรแกก็อยู่ประมาณ3 ปีไปแล้วเนี่ยปีที่4เนี่ยมันจะให้ผลผลิตที่ค่อนข้างสม่ำเสมอกว่านี้
ครับ ครับครับ
ครับผมก็มีเวลา เตรียมนะครับ
อืม
แล้วก็ทำงานเสริมไปด้วยช่วงนี้
ครับ
นะก็วางแผนไปแล้วยังไงก็คงจะต้องออกมาดูแลเต็มที่อันนี้ผมก็ดูแลไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่เพราะติดเรื่องงานนะครับ
อ่าฮะ อ่า อ่า
ก็ยังได้ผลผลิตประมาณนี้ผมก็ถือว่าโกโก้ IM1 คือ น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งที่จะเอาเป็นอาชีพหลักของเราได้นะครับ
ครับโกโก้ IM1 พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตนะครับคุณสมปองคุณสุมาลีอย่างที่บอกไปแล้วว่าทำงานบริษัทไม่แน่นอนว่าอนาคตข้างหน้าเราจะยังอยู่ได้ไหมและทำงานประจำอยู่แล้วมีเวลาที่จะมาดูแลสวนโกโก้ IM1 ก็เสาร์อาทิตย์จะกลับมาครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ซึ่งอยู่ทางบ้านนะครับได้ช่วยดูแลรดน้ำบ้าง
ครับผม
การดูแลอาจจะน้อยแต่อนาคตข้างหน้าผลผลิตเริ่มออกถ้าอายุเขาครบ3ปีเมื่อไหร่โกโก้จะติดดอกออกผลและจะออกทุกเดือน ยาวนาน60ปีแต่นี้ในการออกผลผลิตเนี่ยออกทุกเดือน อาจจะเก็บทุก15วันต่อไปถ้าผลผลิตเขาออกแบบนี้ในปีที่4 5 6ถึงปีที่20ขึ้นไปเพราะว่ายิ่งอายุเยอะโกโก้ยิ่งดกเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะต้องมาบริหารมาดูแลสวนเนี่ยมันจะต้องมีเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็จะปลูกเพิ่มขึ้นเชื่อว่ารายได้ต่อเดือนนะครับโกโก้รายได้ต่อเดือนเราเฉลี่ยแล้วประมาณไร่ละ 4,000 ถึง 6,000 บาทต่อไร่ต่อเดือนนี่คือการประมาณการที่อาจารย์ดร.สรรเจ้าของสายพันธุ์ได้บอกไว้ยิ่งอายุเยอะอาจจะประมาณ 6,000 บาทต่อไร่ต่อเดือนถ้า 5 ไร่ก็คูณไปก็เป็นรายได้ที่เยอะพอสมควรและเราไม่ต้องไปลงแล้วลงอีกไป เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกกับพืชอื่นๆคือโกโก้ลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตทุกเดือนหลังการปลูกปีที่3เป็นต้นไปอายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน
ยาวนะ
60 ปี สามารถเป็นมรดกให้ลูกหลานนี่คือเป็นทุนการศึกษาให้ลูกสาวลูกสาวอยู่ชั้นอะไรแล้วเห็นตัวเล็กๆอยู่น้องตัวน้อยนะครับ
อยู่ป .3 นะครับ
อ๋อนั่นฮะป.3 แล้วนะครับก็เอาโกโก้นี่เนี่ยเป็นรายได้เอามาส่งให้เขาเรียนจะเรียนในระดับไหนก็ตามเรามีรายได้จากโกโก้เดือนละ ไร่ละประมาณ 5,000 ถ้า 5 ไร่ 5 5 25 25,000 เขาสามารถที่จะมีทุนไปส่งให้ลูกเรียนจริงๆเรามีทุนอยู่แล้วล่ะแต่เราก็มีรายได้ตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ เราก็เป็นไม่ต้องไปกู้กยศให้มันเสียเวลา
ใช่ใช่
นะฮะเพราะว่าเรามีสวนมีรายได้เราก็สามารถที่จะ
จะมีรายรับ
สร้างรายได้ของเราให้มั่นคงยั่งยืนนะครับนี่คือเหตุผลหนึ่งที่เกษตรกรนะครับคุณสมปองคุณสุมาลีได้หันมาปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 โกโก้พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตก็คือโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีมีรายได้หลังการปลูกทุกเดือน ยาวนาน 60 ปีหลังการปลูกทุกเดือนในปีที่ 3 เป็นต้นไปจะมีรายได้ทุก 15 วันยิ่งอายุเขามากขึ้น 5-6 ปี 7 ปีถึงปีที่ 20 โกโก้สายพันธุ์ IM1 จะพีคตั้งแต่หลังปีที่ 5 ที่ 6 เป็นต้นไปจะเก็บทุก 15 วันและก็มีรายได้ต่อไร่ต่อเดือนเราเฉลี่ยไว้ประมาณ 4,000 บาท ถึง 6,000 บาทต่อไร่ต่อเดือนถ้าปลูก 2 ไร่ก็คูณไป 5 ไร่ก็คูณไป 10 ไร่ก็คูณไปเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็เป็นพืชทางเลือกก็เห็นแล้วว่า นี่คือผลผลิตของโกโก้สายพันธุ์ IM1 เราส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด เรามาซื้อจริงมา ดูแลติดตามดูแล แล้วก็มีสัญญาซื้อขาย แล้วก็เราซื้อจริง แล้วก็ส่งโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลต การรับซื้อหน้าสวน ความ ที่ว่าเกษตรกรหลายคนคิดว่า บริษัทต่างๆ กลุ่มต่างๆ ที่บอกเขารับซื้อแต่ตรงนั้นการรับซื้อหน้าสวนไม่ใช่ รายได้ที่มั่นคงยั่งยืน ถามว่ารับซื้อหน้าสวนแล้วเนี่ยสมปองสงสัยไหมว่าผมจะไปส่งที่ไหนบริษัท JPY ผมรับซื้อแล้วผมส่งที่ไหนต่อ เพราะว่าถ้าบริษัทที่เรารับซื้อที่เขาไปส่งเสริมปลูก บอกว่ารับซื้อหน้าสวนราคาเท่าไรสุดแท้แต่ไม่มี ปลายทางโกโก้ไม่รู้จะไปไหน
ครับ
เพราะว่าโกโก้ไม่ใช่มะม่วง
ใช่
ฟักทองขนุนที่เอาไปขายตามตลาดนัดได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ต้องเข้าโรงงาน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจที่จะต้องนำไปเข้าโรงงาน
ใช่ครับ
โรงงานรับซื้อ โรงงานแปรรูป โรงงานช็อกโกแลต มันสำคัญที่สุดในเรื่องของตลาด และในเมื่อโรงงานแปรรูปแล้ว โรงงานช็อกโกแลตแปรรูปแล้ว ปลายทางของโรงงานนั้นไปที่ไหนต่อ นั่นคือสำคัญ นั่นคือความมั่นคงของรายได้ ก็จะบอกให้เลยว่าสมปองก็รู้แล้วก็คือเรารับซื้อผลผลิตจากเกษตรกร เรามีสัญญา2ฉบับก็คือ JPY ของผม1ฉบับทำรอบละ10 ปี และเกษตรกรจะต้องทำสัญญากับมาร์คลินช็อกโกแลตหรือมาร์คลินฟาร์มและมาร์คลินฟาร์ม อีก1ฉบับ มาร์คลินฟาร์มทำรอบละ30 ปี เพื่อสร้างความมั่นใจให้เกษตรกร เพราะฉะนั้นเราซื้อผลผลิตแล้วเราส่งผลผลิตให้กับมาร์คลินช็อกโกแลต เดี๋ยวผมจะส่งเคอรี่ไปส่งไปรษณีย์ไปตามแบบนี้ แต่ถ้ามันเยอะได้เป็น2ตัน3ตัน ผมจะใส่รถผมไปเลย เดี๋ยวบริเวณเนี้ยผมจะรับซื้อแล้วใส่รถไป เพราะฉะนั้นผมจะส่งให้โรงงานมาร์คลินช็อกโกแลต บริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตเป็นโรงงานช็อกโกแลตที่เปิดมา 17 ปี ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีอาจารย์กนกเตชละอองศรีโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ เรา ส่งโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินช็อกโกแลตหมักเป็นเมล็ดโกโก้แห้ง แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วส่งเมล็ดโกโก้แห้งและผลิตภัณฑ์ของมาร์คลินช็อกโกแลตให้ตลาดปลายทาง ตลาดปลายทางของมาร์คลินช็อกโกแลตอยู่ที่ฝรั่งเศส อิตาลี ญี่ปุ่น สิงคโปร์นะครับ นี่เป็นตลาดที่มั่นคงตลาดปลายทางของเราเยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นตลาดเราเปิดกว้าง เราส่งเสริมการปลูกคือการตลาดนำการผลิต เรามีโรงงานแล้ว รอให้เกษตรกรปลูกแล้วเรารับซื้อเข้าโรงงาน โรงงานแปรรูปมาร์คลินช็อกโกแลตส่งตลาดต่างประเทศ นั่นคือตลาดที่มั่นคงยั่งยืนของเกษตรกร ความมั่นคงของเกษตรกรไม่ใช่ว่าผมมาซื้อที่หน้าสวนแต่ผมจะเอาโกโก้ไปไหนอะไปแปรรูปที่ไหนอะถ้าไม่มีองค์ความรู้ไม่มีตลาดหรือไม่มีโรงงานปลายทางเราไปไม่ได้
อันนี้มีชัดเจน
อันนี้มีชัดเจนนี่คือความมั่นคงของเกษตรกรเพราะฉะนั้น
ชัดเจน
คุณสมปองมั่นใจไหมครับในเรื่องโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตมั่นใจไหมมีตลาดปลายทางมั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับมั่นใจกับมาร์คลินฟาร์มนะครับแล้วก็มั่นใจกับสายพันธุ์
อ่า อ่าครับ
IM1 ของเรานะครับ
ครับผม
ก็ นะ
ฮะ
ขอสนับสนุนใครที่คิดจะปลูกหรือว่าหาสร้างรายได้อีกอาชีพหนึ่งนะครับก็
ครับ
ถ้ามีอะไรก็ปรึกษาได้ครับปรึกษาได้
ครับผมได้นะครับถ้าอย่างไรนะครับเกษตรกรที่สนใจจะปลูกนะครับก็ติดต่อได้จะมาดูสวนของคุณสมปองหลังนี้ครั้งนี้ตรงนี้เป็นสวนของคุณสมปองหมดเลยมาดูได้นะครับมีเกษตรกรมาดูหลายครั้งแล้ว
ยินดีครับ อยู่ครับ
ผมได้ขออนุญาตคุณสมปองคุณสุมาลีแล้วก็พาสมาชิกเกษตรกรที่สนใจมาดูงานสวนของคุณสมปองเนี่ยหลายรอบแล้วนะครับก็อยากจะฝากอะไรไหมครับแล้วก็บอกฝากเบอร์โทรถ้าสนใจในเรื่องของอยากปลูกอยากปรึกษาหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่จะมาใส่ในสวนทำให้ผลผลิตดกแบบนี้คุณสมปองครับเรียนเชิญฝากให้พี่น้องเกษตรกรนิดนึง
ครับก็
ครับ
ถ้า ท่านเกษตรกรท่านใดที่ยังสงสัยเรื่องของพันธุ์ IM1 นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามผมได้นะครับด้วยเบอร์โทรศัพท์ 081-907-5905 ครับก็ ยินดีที่จะให้คำปรึกษาครับอาจจะ ไม่ได้มากก็ขอให้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมมาแชร์ความ ประสบการณ์ที่ผมได้ปลูกมานะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับ
ครับ
ท่านเกษตรกรทุกท่าน ที่อยากมีรายได้ เสริมหรือว่ามีรายได้ประจำของ อาชีพนี้นะครับ
ครับ
เพราะ IM1 นี้ มันหอม
อ่า
<laughs> ครับเพราะว่าท่านดร.ท่านเอามาให้ชิมอยู่นะครับก็ผลผลิตของเราเองนะครับแปรรูปออกมาแล้ว
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็เป็นที่ ถูกใจและหลายท่านที่ผมเอาไปให้ชิมนะครับก็ฝากด้วยนะครับก็ อยากให้ทุกท่านมีรายได้ประจำนะครับก็
ครับ ก็ เอาเป็น
คงจะมีประมาณนี้ครับ
ก็คุณสมปองคุณสุมาลีได้ปลูกไว้จำนวน5ไร่ตั้งแต่ปลายปี61นะครับอายุโกโก้ก็ประมาณ2ปี5เดือนนะตอนนี้ก็เริ่มเก็บผลผลิต
ครับผม ครับ ก็ครับ 5 เดือน
ขาย2สัปดาห์ต่อครั้งตอนนี้2สัปดาห์ต่อครั้งแล้วมาเก็บอย่างเงี้ยรายได้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเพราะอายุยังไม่ครบ3ปีรายได้อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้น
ครับ
จากจุดเริ่มต้นเล็กๆมันก็จะก้าวไปทีละก้าวละก้าวแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อโกโก้เขาอายุ3ปีโกโก้สายพันธุ์ IM1 3 ปีเขาจะติดดอกออกผลเฉลี่ยต้นละ5กิโลต่อต้นต่อเดือนถ้า170ต้นถ้าออกหมดก็ประมาณ850กิโล
ครับ
850คูณด้วยราคาประกัน8บาทก็ประมาณ 6,000 6,800 ประมาณนี้คือรายได้เฉลี่ยต่อไร่ต่อเดือนหลังการปลูกปีที่3เราให้ไว้ประมาณ 4-6,000 อยู่ที่พื้นที่ปลูกอยู่ที่จำนวนต้นอยู่ที่การเอาใจใส่ดูแลของเกษตรกรของเจ้าของสวนหลังการปลูก เรื่องปุ๋ยอินทรีย์เราก็ต้องมีให้เขาเรื่องน้ำสำคัญที่สุดขาดน้ำไม่ได้นะครับต้องมีน้ำแล้วก็ต้องมีปุ๋ยทั้ง ทางราก ปุ๋ยทางรากอาจจะเป็นสูตรที่ทำเองปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพเพื่อลดต้นทุนแต่ถ้ามีทุนก็ควรจะหาตามท้องตลาดที่มันมีสูตรอันครบนะครับและฮอร์โมนทางใบก็15วันครั้งเราก็ไปหามาฉีดมาบำรุงเขารายได้ก็จะมั่นคงยั่งยืนแบบนี้อย่างกับคุณสมปองเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับถ้าคิดจะปลูกโกโก้นะครับพืชทางเลือกแห่งอนาคตพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคต โกโก้สายพันธุ์ IM1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะครับสนับสนุนการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดถ้าอย่างไรติดต่อสอบถามคุณสมปองได้นะครับมาดูสวนคุณสมปองได้หรือติดต่อโดยตรงที่จะปลูกกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด 095-557-2797 ดร.พัฒน์โกโก้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดครับต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรและกราบขอบพระคุณคุณสมปองเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับครับ
ครับ